สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ ช่องคนพันธุ์ช่างร้านคนพันธุ์ช่างเราก็จะมาซ่อมเครื่อง ตัดหญ้านะครับอเนกประสงค์ เพราะว่าร้านเราไม่ได้ทำแต่เครื่องเรือแข่งอย่างเดียวนะเครื่องยนต์การเกษตรเครื่องคูโบต้ายันมาเครื่องท่อสูบน้ำหรือว่าเครื่องตัดหญ้าหางเครื่องเลื่อยไม้ เครื่องตัดหญ้าสะพายก็ทำนะครับ อันนี้ให้นักเรียนฝึกงานเขาทำแล้วเดี๋ยวเราบอกเขาอีกทีนะครับไม่มีปัญหา พอน้องเขาทำเป็นแล้วครับ ตัวนี้เจ้าของตัดแล้วไปฟันหินครับฟรีใบไม่หมุนเดี๋ยวเราลองรื้อดูที่ว่าเฟืองรูด หรือว่าเพลาแกนนี่ขาดอะไรยังไงต้องรื้อดูก่อนนะครับ ดาวดาวส่งติดส่งโคไปก็ได้ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวจะ เป็นการ ทุกอย่าง สู้ตาเห็นมือคำไม่ได้นะครับจะชัวร์ที่สุดร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้เราจะคลายน็อตสี่ตัวออกมาก่อนนะครับแล้วจะดูว่า ประคองเครื่องก่อนเอา ดูสาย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 ดับสวิตช์ดับที่ว่า ชักออกก่อนได้ไหมเดี๋ยวว่าเดี๋ยวมันก็ตึงกระตุกจะจะหลุดอ่าดึงเป็นปลั๊ก อ่าทั้งสองอันโอเคดินอันไฟอันหนึ่ง โอเค สายเร่งไม่เป็นไรอ้อมไม่ได้สายเร่งมันจะไม่ขาดอ่า โอเคตรวจดูแผ่นคลัตช์ สปริงไม่ สปริงมีแรงหักเสียหายไหมเอ่ย สปริงไม่หักนะครับก้านหนมหมุนตัวนี้ดูดิ แล้วใบหมุนไหม ใบก็หมุนแล้วก็โอเคเพลาไม่ขาด แต่ว่าเครื่องติดแล้ว ใบไม่ทำงานนะครับอ๋อพี่ พี่ถอดฝาครอบถอดฝาครอบบูเอาเอาเอาลูกชักออกเลยจบเปล่าเดี๋ยววันนี้ถ้ามันมีปัญหาเดี๋ยวเราลื้อทีหลัง ถอดฝาครอบกระบูออกแล้วก็ถอดลูกเร่งออกเลย เปิดข้างบนกับเปิดข้างบนเปิดข้างบนอ่านั่นแหละ อ่าแล้วก็แกะนี้ออก ถอดนี่สองตัว พอมันออกแล้วมือนี่นุปล่อยเออหมุนหางไกลๆเนี่ย ท่านผู้ชมจะได้เห็นภาพชัดเจนหน่อยอ่า เอาแบบคีบปากแหลมมาจับนี่บิด เอาลูกชักออกก่อน นะถือถือนะถือนะ อืม โอเคเราเอากระบูออกมาแล้วครับแยกเครื่องมาดูก่อน มาดูที่ว่า เป็นยังไงคล้ายก็ยังหนาเลยครับ คลัตช์ก็ยังโอเคคลัตช์ยังหนาบึกอยู่เลยนะครับ อ่ายิงตัวนั้นเลย เอาน้ำมันหยอดนี่ก่อน ตัวนี้เป็น taper ไม่มีไม่มีลิ่มอ่ะ เอาเราน้ำมันหยอดหน่อยนะครับมัน เป็นสูตรของทางร้านนะครับ โอเค น็อตมันเมื่อกี้กับน็อตน็อตเบอร์เบอร์สิบตัวดำมาน็อตแข็งมา เดี๋ยวผมต้องวางวางวางกล้องก่อนนะครับเพราะว่ามันไม่มีขากล้องนะครับแป๊บเดียวเคาะแป๊บเดียวออกแล้วครับ น็อตขาดครับ น็อตขาดครับท่านผู้ชม อาพีถ่ายถือถือนี่ โอเคนี่ครับน็อตขาดขาไม่หักนะครับ น็อตขาด นี่ครับ น็อตขาด ก็ทำให้ คลัตช์เขาทำงานได้ไม่เต็มประสิทธิภาพนะครับ มันจะเยื้องศูนย์หนีไปนะครับอย่างเงี้ย ปกติมันจะอยู่ศูนย์กลางกันทั้งสามอันนะครับพอกระจายมันก็จะถ่างออก ด้วยแรงของเหวี่ยงของเครื่องนะครับเนี่ย กระจายออกไป แต่แน่ตอนนี้น็อตตัวนี้ขาดนะครับ เดี๋ยวเราก็ซื้อน็อตตัวนี้มาหนึ่งเปลี่ยนหนึ่งตัวก็โอเคใช้ได้แล้ว โอเค เดี๋ยว รอซื้อน็อตมาใส่ประกอบแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันใหม่นะครับ ถอดเอาน็อตออกแล้วก็ บ่งเอาน็อตที่ขาดคาออกก่อนนะครับแล้วค่อยประกอบเข้าไป นี่นะครับ ผมจะ ถอดสปริงแล้วก็ถอดน็อตยึดนี่ อีกสองขาออกก่อนนะครับเพื่อจะ ทำการเอา บ่งเจ้าน็อตตัวนี้ออกนะครับนี่นะครับ นี่นะครับน็อตตัวนี้ออกที่ขาดคาอยู่ครับ ก็ยังไม่รู้เลยว่ามันจะแน่นขนาดไหนแล้วจะ เอาวิธีไหนออกนะครับว่าแต่วิธีการออกมีหลายวิธีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเจาะ อ่า หรือว่าลนไฟสักหน่อยให้มันร้อนคลายหรือว่า ติ๊กอาร์กอนพอกออกมาเชื่อมทูบพอกออกมาครับมีหลายแบบครับแล้วแต่ใครถนัดนะครับ แต่เดี๋ยวผมจะดูว่ามันแน่นหนาขนาดไหนนะครับ ตอนที่ถอดเอาคาร์ดออกจากตัวเครื่องนะครับท่านผู้ชม ถ้าเกิดว่าน็อตตัวนี้เราไม่ขาดผมก็จะใช้ตัวตัวดูดเพื่อเราปลดตัวนี้ออกแล้วก็ใช้ตัวดูดสามขาดึงออกได้โดยที่เราไม่ต้องมางัดแงะหรือเคาะนะครับ นี่ว่าตอนเมื่อตอนถอดอ่ะ ผมก็จำเป็นจะต้อง ใช้แงะใช้วิชามาหน่อยเพราะว่าน็อตตัวนี้มันขาดนะครับ เนื่องจากเราจะจับแค่สองขาไม่ได้เพราะว่ามัน มันไม่ครบสามขาสามเส้าร้อยยี่สิบร้อยยี่สิบร้อยยี่สิบมันนะครับเพราะสามร้อยแปดสิบสามร้อยหกสิบองศาเนี่ย มันไปอยู่สัก ร้อยยี่สิบร้อยยี่สิบ อีกร้อยยี่สิบไม่มีมันถ้าเราดึงมันก็จะเอี้ยวมันทำให้ ขานี่หักหรือบิดได้นะครับ ถ้าเกิดมันอยู่ ตรงการข้ามนี้ร้อยแปดสิบร้อยแปดสิบอย่างนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับ เออมันอยู่ร้อยยี่ร้อยยี่ร้อยยี่นี่ฮะ แล้วตัวนี้ไม่มีตัวที่เครื่องมีลิ่มแต่ว่ามีร่องลิ่มแต่ไม่มีลิ่มนะครับเพราะตัวนี้มันจะเปิดเป็นเหล็ก บีบเข้าไปแน่นมันก็จะล็อกอยู่ โอเคเดี๋ยวเรามา หาวิธีเอาเจ้าตัวที่ขาดขานี่ออกอยู่นะครับ แน่นนะครับ จากที่ดู ตอนนี้ผมก็ได้เจาะเอาน็อตออกแล้วก็ได้ทำการล้างเกลียวใหม่แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาประกอบ ได้ไว้เหมือนเดิมเลยนะครับ โอเค นี่น็อต เราออกมาได้แล้วนะครับ น็อตก็จะมีแปะแหวนเป็น สปริงด้วยนะครับน็อตเจ้าคาร์ดเนี่ย สามอันนะครับ เราจะใส่น็อตสามตัวแล้วเดี๋ยวใส่น็อตสามตัวเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะคล้องสปริงสามตัวทีละตัวนะครับ อ่าได้แล้วหนึ่งตัวนะครับ เราจะคล้องไล่ไปทีละตัวนะครับ อ่านะครับเข้าสองตัวแล้วนะครับ เดี๋ยวเราหาสปริงอีกหนึ่งตัวอยู่ไหนเอ่ย เจอแล้วนะครับ อ่าตอนนี้เราก็ได้คล้องสปริงครบสามตัว ครบ สามเต้ามาแล้วนะครับเราก็จะมาประกอบเข้าตัวเครื่องนะครับท่านผู้ชม โอเค น็อตของมันตัวนี้นะครับแล้วก็จะมีอีแปะตัวนี้ด้วยนะครับ ผมจะใส่จระบีไปสักนิดนึงนะครับ เพื่อเวลาการถอดครั้งต่อไปจะได้ ถอดง่ายขึ้นบ้างนะครับเผื่อมีการเสียหายครั้งต่อไป คนที่ถอดที่หลังเราก็จะได้ไม่ ชมเรานะครับ โอเค อ่าตอนนี้ผมก็จะทำการประกอบ ชุดหางมันแล้วนะครับ ชุดคลาส สี่ขาสี่ทิศทางสี่ตัวแล้วเราก็จะ เริ่มไขน็อตให้มันแน่นนะครับ ท่านผู้ชมรู้สึกไหมเวลาผมเน้นเนี่ยลิ้นผมจะดีมากเลยนะครับ หลายคนบอกลิ้นผมไวมากเลยนะครับ แน่นแล้วนะครับ เราก็มาใส่ ลูกชักกับฝาครอบ ลูกชัก คาร์บูเรเตอร์นะครับ มีร่องนะครับท่านผู้ชมอันนี้ง่ายๆครับเหมือนกับรถคาบู ลูกชักทั่วไปนะครับ แอบมามองก่อนว่ามันอยู่ตรงไหนก็ยัดลงไปได้นะครับ ใช้ครีมหรือประแจอะไรที่ปากกว้างพอแล้วหนีบให้มันแน่นหน่อยนะครับเพราะว่า ตัวนี้จากที่ผมซ่อมมา ส่วนใหญ่ จะหลวมแล้วหวานนะครับเพราะลูกค้าบิดไม่แน่นเวลาตัดแล้วสะเทือนก็กระเด็นขึ้นมาได้นะครับ มากองมันนะครับเขาเรียกมากองหรืออะไรก็ได้หลายหลายแต่เขาจะเรียกนะครับ ใครอยากจะเรียกอะไรก็เรียกไปนะครับ จริงๆแล้วผมก็ไม่รู้เขาเรียกอะไร นะครับใส่ ไส้กรองอากาศ ใส่ฝาครอบก็ครอบจากด้านล่างไปก่อนว่ามันมีลิ้นมีแง่อยู่นะครับ แล้วก็ ประกอบน็อตตัวสุดท้ายนะครับ อะจุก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 จุกจุก โอเคเปิดก๊อกน้ำมันนะครับ ปิดโช้คนะครับ ปิดหรือเปิดอ่ะให้มัน ซุดน้ำมันนะครับ ผมผมชอบเรียก ผมสำหรับผมผมชอบเรียกปิดโช้คจริงๆเขาน่าจะเรียกเปิดโช้คนะครับ บางคนอาจจะเรียกสลับกันก็คือ โช้ค แล้วกันนะครับอืม แล้วก็สวิตช์ปิดเปิดนะครับกดลงนะครับสวิตช์ปิดเปิดที่แฮนด์นะครับกดลงนะครับ ย้ายมาติดข้างล่างครับเดี๋ยวจะลองตัดหญ้าเลยด้วยว่า จะได้ไหมพอดีมีตากล้องแล้ว โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปลองตัดดูเลยเดี๋ยวจูนเครื่องนิดนึงก่อน ให้เร่งนิดนึง พอดีเบาแล้วมันดับ อ่ะพี่ก็ได้พี่จูนไปเลยนะถ่ายฮะ ขันเข้าไปก่อนเลย ขันตั้งเข้าไปเร่งก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวหนูติดพอติดแล้วพอเริ่มมันเริ่ม พอเริ่มเครื่องมันรัวแล้วคลายมาแค่ที่เราพอใจอ่ะ อ่าเอามานิดนึง เอา ไปนิดนึง ช้าช้าเออฟังเสียงเครื่องดูอ่ะพอประมาณ โอเค ดับได้ เงยหน้าหน่อยเนี่ยน้องนักเรียนฝึกงานนะครับอืมโอเค สำหรับคลิปนี้ ใครเห็นว่าดีมีประโยชน์ก็อย่าลืมฝากกดตามและ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับช่องคนพันธุ์ช่างถ้าอยากให้ทำคลิปพวกเครื่องยนต์การเกษตรใช้งานในครัวเรือนแบบนี้บ้างก็ แนะนำเข้ามาได้เลยนะครับกด ฝากคอมเมนต์ ติดตามกดติดตามไว้เดี๋ยวผมมีโอกาสผมจะทำให้ดูนะครับว่าซ่อมแซม เวลาลูกค้ามาทำเครื่องตัวไหนเสียหายอะไรยังไงก็จะลงคลิปให้ดูนะครับผมจะลองตัดหญ้านะเดี๋ยวไปตัดหญ้านะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาให้ดูตัดหญ้านิดก็ได้โอเคโอเค เดี๋ยวผมจะเริ่มตัดนะครับตอนนี้ตัดต้องอุปกรณ์นะครับกันหินพาบูทจะให้ดีต้องมีเอี้ยมหนังด้วยดีถ้าผมไม่มีก็เอาแค่นี้ก่อนครับภาพอาจจะไกลหน่อยนะเพราะว่าตัดใกล้เดี๋ยวกระเด็นโดนตากล้อง <laughs> ร้องไห้ของผมมันแย่เลย ไปครับ มาให้เลย เดี๋ยวตามมาเลยเดี๋ยวเดี๋ยวยืนห่าง ตามเลยแล้วก็เดินห่างมาติดเครื่องพูดไหม เอาเครื่องพูดไหม โอเคนะครับไป